รูเบน อโมริมประกาศลั่นไม่ลาออกจากตำแหน่งกุนซือปีศาจแดงแม้จะพาแมนยูชวดแชมป์ฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกแต่ว่าถ้าแฟนบอลไม่ต้องการก็พร้อมลาออกโดยไม่เอาเงินค่าชดเชยแม้แต่บาทเดียว สวัสดีทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องมุมธงคอบอลจริงต้องมุมธงนะครับวันนี้ยังคงมีข่าวสารรวมไปถึงคอนเทนต์ลูกหนังจากทั่วโลกมาอัปเดตกันเหมือนเดิมครับวันนี้ขอไปเก็บตกควันหลงของศึกบอลยูฟ่ายูโรปาลีกรอบชิงชนะเลิศครับที่โซโล่กันเมื่อคืนที่ผ่านมาแชมป์ก็ตกเป็นของท็อตแนมฮอสเปอร์ครับก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องมุมธงกันไว้ด้วยนะครับโดยศึกบอลยูฟ่ายูโรปาลีกเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับเป็นการเจอกันของสองทีมที่ต้องบอกว่าฟอร์มห่วยสุดๆด้วยกันทั้งคู่ในฤดูกาลนี้นะครับแต่ดันมาเล่นได้ดีนะครับในศึกบอลถ้วยยุโรปนะครับนั่นก็คือแมนยูอันดับสิบหกกับสเปอร์อันดับสิบเจ็ดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับซึ่งแน่นอนว่าเกมนี้เนี่ยมีความหมายสำหรับทั้งสองทีมนะครับเพราะว่ามีตั๋วลุยศึกบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นเดิมพันเลยนะครับปัญหาของสเปอร์ก็คือในเรื่องของผู้เล่นตัวหลักที่เจ็บเพียบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางเดยันคูลูเซฟสกี้นะครับหรือว่าจะเป็นทางเจมส์แมดเดสันขณะที่แมนยูก็ได้รับข่าวดีก่อนเกมนะครับเมื่อนักเตะตัวหลักหลายคน comeback กลับมาช่วยทีมครับซึ่งทางรูเบน อโมริมเนี่ยค่อนข้างเซอร์ไพรส์เลยนะครับเมื่อส่งเมสันเมาส์รวมไปถึงลุคชอออกสตาร์ทเป็นสิบเอ็ดตัวจริงในตำแหน่งกองหลังแล้วก็เพลย์เมเกอร์ทางฝั่งซ้ายนะครับซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยสเปอร์ก็ต้องบอกว่าเล่นได้อย่างเหนียวแน่นนะครับโดยเฉพาะการได้มิกกี้ฟานเดอร์เฟนรวมไปถึงการได้คริสเตียนโรเมโร comeback กลับมายืนเป็นคู่เซนเตอร์ฮาฟเนี่ยก็ทำให้แนวรับพวกเขาแข็งแกร่งแล้วก็ที่สำคัญนะครับบอลเกมนี้ก่อนเกมเนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนก็คงทราบว่าเป็นบอลที่รู้ทางกันอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเป็นทีมจากเกาะอังกฤษเหมือนกันแล้วก็อยู่ในลีกเดียวกันนะครับแล้วก็ผลงานในช่วงหลังเนี่ยสเปอร์มักจะทำได้ดีเสมอนะครับเวลาเจอกับแมนยูไม่น่าเชื่อนะครับห้าเกมหลังสุดเนี่ยเป็นสเปอร์ที่ชนะแมนยูได้ถึงสี่เกมเลยนะครับโดยที่แมนยูไม่ชนะครับแล้วก็เกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่ต้องค่อนข้างอึดอัดเลยนะครับแต่ว่าสิ่งที่เป็นจุดเปลี่ยนก็คือจังหวะทำประตูของเบรนเดนจอห์นสันนะครับซึ่งเป็นจังหวะที่บอลเปิดของริชาร์ลิสันเข้ามาหน้าประตูนะครับแล้วก็เป็นลุคชอที่สกัดบอลผิดเหลี่ยมนะครับ โดนหน้าอกแล้วก็เหมือนจะโดนหัวไหล่ด้วยนะครับแล้วก็ส่งบอลเนี่ยเปลี่ยนทางครับแล้วก็เป็นเบรนแดนจอห์นสันที่จิ้มจังหวะสุดท้ายผ่านมือขององเดโอนาน่าตุงตะข่ายไปหลังจากเสียประตูแมนยูก็พยายามที่จะบุกนะครับแล้วก็ที่จะหาโอกาสทำประตูตีเสมอแต่วิธีการบุกของแมนยูเนี่ยดูไม่เป็นชิ้นเป็นอันเลยนะครับดูเล่น ที่เขาเรียกว่าเล่นต่างคนต่างเล่นนะครับ อาร์มัดเดียโลได้บอลก็ไม่มีใครไปเล่นร่วมนะครับ ดึงจังหวะช้าจะเปิดก็ไม่เปิดครับสุดท้ายพอเปิดไปก็ติดแนวรับของสเปอร์เกมรุกนี่ไร้จินตนาการอยู่แล้วครับในซีซั่นนี้แล้วก็แมนยูนี่เหมือนผู้เล่นเหมือนมีสิบคนนะครับเพราะว่าลาสมุสฮอยลุนเนี่ยแทบไม่มีบทบาทอะไรเลยนะครับขณะที่ เมสันเมาส์นะครับฟอร์มโดยรวมก็ไม่ดีครับแต่ว่าได้อยู่ในสนามเกือบเจ็ดสิบนาทีส่วนลุคชอเองก็แสดงให้เห็นแล้วนะครับเขาไม่ดีพอแล้วก็ไม่สามารถยกระดับให้ดีไปกว่านี้แล้วแหละครับได้บอลทีไรก็ส่งคืนหลังรวมไปถึงเวลาเปิดก็ไร้น้ำหนักไร้ทิศทางไม่มีอะไรดีเลยนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาส่วนบรูโน่ เฟร์นันเดสตัวแบกของทัพปีศาจแดงเมื่อวานก็เล่นผิดพลาดเล่นหงุดหงิดก็ส่วนหนึ่งก็ไม่ได้เล่นในตำแหน่งที่เขาถนัดด้วยนะครับบรูโน่เวลาเล่นเป็น playmaker นี่โดดเด่นมากครับแต่พอลงมาเล่นเป็นกองกลางหมายเลขแปดบอกเลยครับยังสอบไม่ผ่านในเรื่องของการจ่ายบอลหรือว่าในเรื่องของการคุมจังหวะเกมยังทำไม่ดีนะครับซึ่งแน่นอนการแพ้สเปอร์เมื่อคืนที่ผ่านมาทำให้คนที่โดนเล็งเป้ามากที่สุดก็คงเป็นรูเบนอาโมริมนะครับซึ่งตัวเขาเองก็ออกมายอมรับนะครับว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยทำไม่ดีจริงๆนะครับสำหรับทาง ผลงานของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแต่ฝั่งของ รูเบนอโมริมนะครับก็บอกว่าจะไม่ ถอดใจเด็ดขาดนะครับก็จะพยายามทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนะครับส่วนในเรื่องของการลาออกเนี่ยเขายืนยันว่าจะไม่ลาออกอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าเขามีงานแล้วก็มีเป้าหมายที่จะพาแมนยูกลับมาประสบความสำเร็จอีกครั้งแต่ถ้า แฟนแมนยูขับไล่เขาหรือว่าไม่อยากให้เขาเป็นกุนซือแมนยูไนเต็ดแล้วนะครับเขาก็พร้อมที่จะอำลาทีมพร้อมที่จะประกาศลาออกโดยที่ไม่รับเงิน ค่าชดเชยแม้แต่บาทเดียวนะครับส่วนในเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะที่หลายคนเป็นห่วงนะครับเพราะว่าการที่แมนยูไม่ได้ไปลุยศึกบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็อาจจะทำให้เม็ดเงินต่างๆเนี่ยมันลดลงไปด้วยนะครับรูเบน อโมริมก็บอกว่าตอนนี้เรามีสองแผนสำหรับตลาดนักเตะนะครับเพราะว่าตอนนี้จะมีเวลามากในการทำงานระหว่างสัปดาห์มากยิ่งขึ้นนะครับสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยก็จะพยายามหานักเตะที่ฝีเท้าดีนะครับเข้ามาเสริมทัพแต่ว่าด้วยปัจจัยต่างๆที่มันมีข้อจำกัดเยอะเนี่ยก็อาจจะไม่ได้นักเตะตามที่ต้องการนะครับส่วนในเรื่องของเป้าหมายก็คือการทำผลงานให้ดีที่สุดในฤดูกาลหน้านะครับซึ่งแน่นอนว่ารูเบน อโมริมมีส่วนรับผิดชอบกับเกมนี้หรือไม่แน่นอนว่าเขาต้องยอมรับแล้วก็ต้องรับผิดชอบไปเต็มๆในฐานะกุนซือนะครับแต่ว่าสิ่งที่ จะต้องรับผิดชอบจริงๆก็คือบอร์ดบริหารทีมนะครับเพราะว่าการที่พวกเขาปรับเปลี่ยนกุนซือเนี่ยก็เป็นการ แก้ไขสถานการณ์ที่ผิดพลาดนะครับเพราะว่าพวกเขาเลือกที่จะต่อสัญญากับเอริกเทนฮากหลังจบฟุตบอล เอฟ เอ ครับแล้วก็ดึงรูเบน อโมริมเข้ามาเป็นกุนซือในช่วงกลางฤดูกาลทั้งที่ระบบการเล่นของแมนยูไนเต็ดเล่นในระบบกองหลังสี่มาโดยตลอดนะครับแล้วก็โครงสร้างนักเตะที่มีอยู่ก็เป็นนักเตะที่ถนัดในการเล่นระบบนั้นนะครับแต่พอรูเบน อโมริมเข้ามาเป็นกุนซือเนี่ยมันก็ต้องปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ใหม่แล้วก็นักเตะก็ยังไม่เข้าใจนะครับในระบบการเล่นที่อโมริมต้องการนะครับทำให้มันเหมือนไปคนละทิศทางนะครับแล้วก็การที่ทำแบบนี้นะครับสิ่งที่จะทำให้แฟนบอลชื่นใจก็คือบอร์ดบริหารจำเป็นต้องทุ่มเงินซื้อนักเตะนะครับเข้ามาเสริมทัพ โดยเฉพาะนักเตะที่ต้องบอกว่าฝีเท้าชั้นเลิศนะครับไม่ว่าจะเป็นรายานเซอร์กี วิกเตอร์โยเคเลสรวมไปถึงมาเทอุสคุนยารวมไปถึงผู้รักษาประตูกองหลังรวมไปถึงกองกลางตัวคุมเกมก็ต้องหานักเตะฝีเท้าดีเข้ามาเสริมทัพไม่งั้นเนี่ยรูเบนอโมริมฤดูกาลหน้าบอกได้คำเดียวครับย่ำแย่แน่ถ้าไม่ได้นักเตะฝีเท้าเกรด เอ เข้ามาเสริมทัพแล้วก็ไม่โละนักเตะที่สุดห่วยออกจากทีมไปนะครับนี่ก็เป็นปัญหาที่แมนยูจะต้องเจอในฤดูกาลหน้านะครับแล้วก็ต้องมารอดูว่ารูเบนอโมริมจะได้นักเตะตามที่ต้องการหรือเปล่าถ้าเขาไม่ได้นักเตะตามที่ต้องการนะครับบอกได้คำเดียวฤดูกาลหน้าแมนยูหนีตกชั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับนี่เป็นควันหลงนะครับหลังเกมศึกบอลยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับเป็นค่ำคืนที่สุดห่วยแล้วก็อัปยศสุดๆของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็แฟนบอลปีศาจแดงทั่วโลกครับสุดท้ายก็ยินดีกับทางท็อตแนมสเปอร์นะครับที่คว้าแชมป์รายการนี้มาครองได้สำเร็จนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับใครมีความคิดเห็นเกี่ยวกับรอบชิงชนะเลิศเมื่อคืนยังไงบ้างก็คอมเมนต์มาคุยกันนะครับ แล้วก็ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องมุมธงกันไว้ด้วยครับแล้วกลับไปเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ